สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 28 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นก็คือ 0 กับ 4 7 กับ 1 0 1 0 2 0 4 0 6 0 7 4 0 4 2 4 4 4 6 4 7 จับคู่ก็ 0 4 4 0 0 1 1 0 7 1 1 7 4 7 7 4 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ 3 ตัวก็ 240 หรือจะ 424 440 กลัวมันจะมา0น่ะเนาะ 0440 เด้อมันมาเยอะกว่าเขาหน่อยนะ 404 406 004 006 002 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อจับหันเอาเด้อ 240 740 170 471 ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดี จับคู่ลุ้นก็ 0440 7117 7447 เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ ถ้าจะจับแนวลงมานี่ก็ 704 เนาะ 360 704 142 704 ถ้าแนวนอนก็นี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ